ความสงบที่เป็นธรรมชาติภายในและภายนอกจิตใจเราเนี่ย ทั้งอนันตจักรวาลเป็นความสงบเดียวกันคือเป็นความสงบที่ปราศจากความปรุงแต่งหรือเป็นความสงบที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ มันเป็นธรรมชาติ ไม่มีใครเสกเป่าดลบันดาลให้เป็นได้ เราเองก็จะไปปรุงแต่ง ให้เป็นธรรมชาติที่สงบโดยธรรมชาติทำไม่ได้ อย่างเก่งเราทำแค่สงบในขั้นสมถะคือมีคำบริกรรม หรือว่ามีการพิจารณาต่างๆเพื่อให้ถึงซึ่งความสงบ แต่การสงบแบบนั้นไม่ว่าจะสงบในบริกรรมในการพิจารณาก็ตามเป็นความสงบ ที่เป็นขั้นสมถกรรมฐานเพราะว่าเป็นความสงบที่เกิดจากการปรุงแต่งให้สงบ แต่ธรรมชาติที่เป็นพื้นฐานของสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็น พื้นฐานเดิมแท้ของสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยตั้งแต่พุทธเจ้า จนถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดที่เวียนตายเวียนเกิดมีธาตุหลักคือธาตุรู้หรือธาตุ ธรรมชาติเดิมแท้คือธรรมชาติที่สงบ ธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ ภาษาสมมติเรียกว่าวิสังขาร เรียกว่าอสังขตธาตุ อสังขตธรรมคือธรรมชาติที่ไม่ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยปรุงแต่งหรือดลบันดาลให้เป็นไปได้ เป็นธรรมชาติที่เป็นเช่นนั้นเองเป็นเช่นนั้นเองตถตาตถตา เป็นสุญญตาเป็นนิพพาน เป็นอมตะ แต่เพราะความหลงไปกับความปรุงแต่ง จึงมองไม่เห็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับภายในใจตน ต้องเรียนรู้ด้วยสติสมาธิปัญญา ของเจ้าตัวถึงธรรมชาติ ภายในร่างกายจิตใจของเรา ปล่อยให้สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา เมื่อไม่มีผู้ไปอะไรอะไรกับสิ่งเกิดดับ และไม่มีผู้ไปอยากได้สิ่งไม่เกิดไม่ดับ เขาก็จะพบธรรมชาติหนึ่งที่เป็นธรรมชาติพื้นฐานของทุกสรรพสัตว์ทั้งหลายคือธรรมชาติไม่เกิดไม่ตายไม่เกิดไม่ดับ เรียกว่านิพพาน